โอเคมาดูกันต่อที่ข้อ 18 นะครับเขาถามว่าโมเลกุลหรือไอออนในข้อใดเนี่ยที่เวกเตอร์สภาพขั้วหักล้างกันไม่หมดเนาะโอเคเรามาดูโครงสร้างของแต่ละตัวเลยขออนุญาตทดด้านบนเนาะ โอเคย้าย นี้นิดนึง อะโอเคมาดูที่ SO3 รูปร่างมันจะเป็นอะไรประมาณนี้ชึบ ชึบ ชึบเพราะฉะนั้นเวกเตอร์เนี่ยEN ของออกซิเจนมันเยอะกว่าเนาะก็จะดึงไปแบบนี้ ซึ่งโครงสร้างนี้สมมาตรเนาะมันจะหักล้างกันหมดเลย อะแล้วก็ ClO 3ลบ อะมันจะเป็น Cl แบบนี้แล้วก็ ชึบ ชึบ ชึบติดลบแล้วก็เหลือ lone pair ตรงกลางเนาะแล้วก็ BCl 4ลบเขียนตรงไหนดี BCl 4ลบ มันจะเป็นโครงสร้าง เตตราฮีดรัลนั่นเอง ติดลบแบบนี้ แล้วก็อันสุดท้ายคือ CO 3 2ลบเนาะนี่วาดตรงนี้เลยแล้วกัน C O 3 ปึ๊บ ปึ๊บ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  อ่า C มี4แขนเนาะ C มีได้แค่4แขนเท่านั้น แล้วก็ O ติด2ลบ เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ชัดเจนว่า Cl เนาะไอโมเลกุลนี้เท่านั้นที่สภาพขั้วหักล้างกันไม่สมบูรณ์ ก็เลยตอบข้อขอไข่ครับ